ตบมือแล้วก็เสียงร้องที่ร้องขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับผมที่ร้องได้นะครับผมท่อนไหนที่ร้องได้จะดังหน่อย นะครับท่อนไหนที่ร้องไม่ได้ก็จะมึมมัมมึมมัมกันไป เป็นธรรมดาครับคนเรานะก็ในหนึ่งเพลงก็จะมีเพลงที่ หลายหลายคนชื่นชอบแล้วก็บางคนก็ยังไม่เคยฟังเพลงที่ผมร้องมาเลยก็มีได้นะครับแต่ว่าก็ขอบคุณครับที่คนมีส่วนร่วมนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะ มีส่วนร่วมกับการร้องเพลงของผมในครั้งนี้นะครับผมน่ารักมากๆเลยนะฮะเอาละครับก็ สงกรานต์สงกรานต์ไหนมีใครที่มี plan ไปเที่ยวต่างจังหวัดไหมฮะมี plan ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเวียดนามเลยเหรอ มีครับ ไปไหนไปไหนไปเที่ยวไหน สีลมครับว้าวสีลม มีใครไปไหนบ้าง สุพรรณนะครับผมสุพรรณ สุพรรณมีใครไปต่างจังหวัดไหมกลับบ้านไหนไหนใครบ้านอยู่ต่างจังหวัดบ้างที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานคร ได้กลับบ้านไหมฮะกลับบ้านเนาะหยุดไหมหยุดไหมหยุดนะครับผมก็ขอให้หลายคนที่เดินทางกลับบ้านเกิดของตัวเองก็ขอให้เดินทางอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการเล่นน้ำนะครับผมเล่นน้ำอย่างระมัดระวังนะครับผมใครเจอสาวๆสวยๆก็อย่าลืมโทรมาบอกบ้างแล้วกันนะครับผมจะรีบบึกไปหาเลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่รอคอยอยู่ อะไรนะ เอาเบอร์มา ผมไม่พวกคุณหรอกครับ แค่ขนาดเล่นน้ำสงกรานต์คุณยังตามผมไปสุพรรณเลยฮะ ฮะ เอาละก็ ดีใจครับดีใจวันนี้มาพบปะ อะไรนะครับ อะไรนะฮะ ไม่ไปแล้วนะครับดีใจจังเลยครับ นะฮะก็ ดีใจมากครับวันนี้ได้พบปะเป็นแฟนนะครับผมที่ เทสโก้โลตัสศรีนครินทร์แห่งนี้แล้วก็ผมคิดว่าทุกคนกำลังจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่ตัวเองอยากจะช้อปปิ้งให้กับคนที่รักในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับผมขอให้ทุกคนได้ ซื้อของฝากอย่างอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอให้คนที่คุณรักนั้นนะครับผมได้รับของไปแล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะครับผมเอาละครับเพลงต่อไปครับเพลงนี้ เป็นอีกหนึ่งเพลงช้าที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ <laughs> อกหัก มีใครอกหักบ้างช่วงนี้อกหักไหม ไม่มีเลยเหรอ มีเหรอ แล้วแต่ ต้องมีคนอกหักนะครับเพลงนี้เหมาะคุณมากๆจำคำที่เขาบอกว่าเขารู้สึกแย่คุณยังไงทำไมเขาถึงเลิกคุณแล้วก็คุณก็จงขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเขาไม่รักคุณครับผม หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวังว่าเธอจะสนใจ ทั้งทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมาย แต่ไม่อาจตัดใจ ให้ลืมเธอลง เขียนลบกระดาษ เขียนลบไปหมดทุกอย่าง ความหลังที่เธอทำช้ำใจ ย้ำเตือนความจำ ไว้ตรงประโยคสุดท้ายว่าขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมด้านหลังฮะโบกไม้โบกมือกันหน่อยมาโยกตามจังหวะเพลงอ้าวด้านหน้าด้วยครับผมขอดูมือสวยๆหน่อยทุกคน เยี่ยมมาก สดชื่น พร้อมๆกันเตรียมตัว เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก ขีดเอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขอบคุณครับ